พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าและขอมอบถวายชีวิตของเราทั้งหมดแด่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ครอบครองขอพระเจ้าทรงนะครับ นำชีวิตของเราไปในทุกๆวันนะครับเราขอบคุณพระเจ้าทำให้เราได้อิ่มเอมใจทำให้เราสามารถที่จะวางใจในพระเจ้านะครับพระองค์ทรงเอาแบกเอาภาระของเราทั้งหลายไป นะครับเราขอบคุณพระเจ้า เรา รับสันติสุขที่มาจากพระเจ้าในการผ่านการนมัสการพระเจ้าและการทรงสถิตของพระเจ้าที่อยู่ในเรานะครับเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่หกนะครับวิวรณ์บทที่หก เราเห็น นะครับ สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงสำแดงนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงสำแดงให้กับยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์นะครับและเห็น นิมิตเห็นภาพเห็นบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าทรงเปิดเผยนะครับให้ยอห์นได้รู้และได้จดบันทึกไว้นะครับแล้วก็ได้นำมา ให้กับเรานะครับให้เราได้มีโอกาสได้เห็นนะครับและได้เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าทรงสำแดงให้กับเราได้รู้ว่ามีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นนะครับและให้เราได้รู้จักพระเจ้านะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่ห้าแล้วก็บทที่หก เราเห็นถึงพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงประทับอยู่พระที่นั่งนะครับที่ ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับพระองค์ประทับที่นั่นและเราเห็นพระเมสสโปดกนั่นก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นผู้เดียวที่สมควรนะครับผู้ควรแล้วที่จะเป็นผู้ที่จะ นำการพิพากษานะครับแล้วก็การตัดสิน ต่างๆนะครับก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เป็นผู้สมควรแล้วนะครับที่จะได้รับการยกย่องสรรเสริญและพระองค์เป็นผู้เดียวนะครับที่จะ สามารถที่จะแกะตรานะครับที่ประทับอยู่ที่หนังสือม้วนที่ได้มาพูดถึงเรื่องราวนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่หกในเช้าวันนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับการที่ จะสำแดงว่าในหนังสือม้วนนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็ เป็น ฉากฉากไปเป็นตอนๆไปนะครับและเราก็เห็นนะครับว่าที่หนังสือม้วนนั้นก็มีตรานะครับอยู่ เจ็ดดวงด้วยกันนะครับและในเช้าวันนี้จะเป็นนะครับการ แกะดวงตรานะครับใน ตราที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับ พระวจนะของพระเจ้าในข้อที่หนึ่งนะครับได้บอกว่าและข้าพเจ้าเห็นพระเมสสโปดกทรงแกะตราดวงหนึ่งในเจ็ดดวงนั้น และข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิตตนหนึ่งในสี่ตนนั้นร้องเสียงดังเหมือนอย่างเสียงฟ้าร้องว่ามาเถอะ ข้าพเจ้าก็เห็นและนี่แน่ม้าสีขาวตัวหนึ่งออกมาผู้ที่ขี่ม้าตัวนั้นถือธนูและได้รับมอบมงกุฎ แล้วท่านก็ออกไปอย่างมีชัยและเพื่อจะได้ชัยชนะครับในนะตอนนี้เราเห็นนะครับพระเมษโปดกคือพระเยซูคริสต์ก็ทรงแกะตราดวงที่หนึ่งนะครับมีเจ็ดดวงนะครับเริ่มจากดวงที่หนึ่งและในเวลานั้นก็ได้ยินเสียงนะครับสิ่งมีชีวิตตนหนึ่งในสี่ตนนะครับที่เราเห็นนะครับว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่หน้าพระที่นั่งที่มีลักษณะนะครับเหมือนสิงโตเหมือนโคเหมือนมนุษย์เหมือนนกอินทรีนะครับอยู่ที่นั่นตนหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าเป็นตนไหนนะครับก็ร้องเสียงดังนะครับเหมือนอย่างฟ้าร้องว่ามาเถอะ และ ยอห์นนะครับก็ได้เห็นนะและนี่เนี่ยนะสิ่งที่ยอห์นเห็นก็คือมีม้าสีขาวตัวหนึ่งนะครับออกมา และผู้ที่ขี่ม้าตัวนั้นถือธนูนะครับถือธนูมีม้าสีขาวแล้วก็นะถือธนูไว้นะครับแล้วก็ได้รับมอบมงกุฎนะมงกุฎแห่งชัยชนะแล้วท่านก็ออกไปอย่างมีชัยเพื่อจะได้ชัยชนะ นะครับนี่ก็เป็นการออกไปนะได้รับเกียรติได้รับนะการแต่งตั้งนะครับเพื่อที่จะนะออกไปสู้รบนะครับแล้วก็มีชัยชนะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่านะครับที่ใครเป็นผู้ที่ขี่ม้านั้นแต่ว่า เห็นว่านะครับก็ได้รับการมอบหมายนะครับแล้วก็ให้เขาเป็นผู้ที่จะมีชัยชนะนะครับออกไปนะในแผ่นดินโลกเพื่อที่จะได้รับชัยชนะ นี่ก็เป็นนะสิ่งที่พระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราในบางส่วนเท่านั้นนะครับก็เรายังไม่ทราบถึงความหมายนะครับว่าแท้จริงแล้วผู้ที่ขี่ม้านั้นนะครับเป็นใครกันแน่นะครับ เราเราจะมีโอกาสได้พิจารณาดูต่อไปนะครับในข้อที่สามนะครับมาพูดถึงเมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่สองนะครับดวงแรกแกะตราแล้วเราก็เห็นนะครับนะ มีม้าสีขาวออกมานะครับแล้วถือธนูนะครับแล้วก็รับมงกุฎตัวที่สองนะครับเมื่อแกะตราดวงที่สองข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงมีสิ่งมีชีวิตที่สองนะครับอีกตัวหนึ่งก็ร้องว่าม้าเถอะแล้วก็เรียกออกมาอีกแล้วก็มีม้าอีกตัวหนึ่งเข้ามาเป็นม้าสีแดงสด นะครับเมื่อสักครู่เป็นม้าสีขาวและตัวนี้เป็นม้าสีแดงสดผู้ที่ขี่ม้าตัวนี้ได้รับมอบหมายให้เอาสันติภาพไปจากแผ่นดินโลก นะครับ ก็นะครับอาจจะมีสันติภาพอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับและปรากฏว่าเมื่อม้า สีแดงสดนี้เข้ามานะครับเราก็เห็นว่าความสันติภาพนะครับที่อยู่บนโลกนี้นะครับความสงบร่มเย็นที่อยู่ด้วยกันมันก็นะหายไปเพื่อให้คนรบราฆ่าฟันกัน และท่านผู้นี้ได้รับมอบดาบใหญ่เล่มหนึ่งนะครับผู้ที่ขี่มามาอาขี่ม้านะครับสีแดงสดนี้ก็นำเอาสันติภาพออกไปนะครับทำให้ผู้คนก็สู้รบนะครับเข็นฆ่ากันนะครับมีดาบแห่งการนะเข็นฆ่าอยู่ในมือนะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และปรากฏว่านะครับในข้อที่ห้าเมื่อพระองค์ทรงตราทรงแกะตราดวงที่สามนะครับดวงที่สามแล้วนะครับนะฮะข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิตที่สามร้องว่ามาเถอะ และข้าพเจ้าก็เห็นและนี่แน่ม้าสีดำตัวหนึ่งเข้ามา และผู้ที่ขี่ม้าตัวนี้ถือตราชูนะครับหรือตาช่างนะครับและข้าพเจ้าก็ได้ยินเหมือนอย่างเสียงพูดดังออกมาจากท่ามกลางสิ่งมีชีวิตทั้งสี่นั้นว่า ข้าวสาลีราคาลิตรละหนึ่งเดนาริอัน ข้าวบาเล่สามลิตรต่อหนึ่งเดนาริอันแต่เจ้าอย่าทำอันตรายน้ำมันและเหล้าองุ่น นะครับก็พูดถึงนะครับราคาข้าวสาลีที่นะมีราคาแพงนะครับทำงานวันหนึ่งได้แค่ข้าวสาลีได้มาแค่ลิตรเดียวเท่านั้นนะครับหรือว่าได้ข้าวบาเล่มาแค่สามลิตรเท่านั้นนะครับเมื่อทำงานหนึ่งวัน นั่นหมายถึงนะครับ ราคาสินค้าข้าวยากหมากแพงอาหารแพงนะครับ มีความยากลำบากในการที่จะดำเนินชีวิตในเรื่องของอาหารการกินนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และปรากฏว่านะครับหลังจากนั้นนะครับพระเมสสโปดกพระเยซูคริสต์ก็แกะตราดวงที่สี่ ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตที่สี่ร้องว่าม้าเถอะ นะครับมีนะม้านะครับสีกะเลียวตัวหนึ่งนะครับผู้ที่ขี่ม้าตัวนั้นนะมีชื่อว่ามัจจุราชและแดนคนตาย ก็ติดตามมาด้วยพระองค์ทรงให้ทั้งสองนี้มีอำนาจเหนือแผ่นดินโลกหนึ่งในสี่ส่วน ที่จะทำลาย ได้ด้วยคมดาบ ด้วยความอดอยากด้วยโรคระบาด และด้วยสัตว์ร้ายแห่งแผ่นดิน เราจะเห็นเมื่อมีม้าตัวที่สี่เข้ามานะครับมีมัจจุราชนะครับผู้ที่นำเอาความตายเข้ามาและแดนคนตายเพราะฉะนั้นก็หมายถึงความตายที่จะเกิดขึ้นนะครับในบนแผ่นดินโลกนะครับผู้คนจะเสียชีวิตนะครับหนึ่งในสี่ของโลกนะครับที่จะถูกทำลายไม่ว่าจะด้วยคมดาบด้วยการต่อสู้ด้วยสงครามนะครับด้วยความอดอยากด้วยการกันดารอาหารด้วยโรคระบาดนะครับที่จะระบาดไปทั่วโลกและด้วยสัตว์ร้ายแห่งแผ่นดินนะครับด้วยผู้คนนะครับบนแผ่นดินโลกนี้นะครับที่ มีความเสื่อมทรามแล้วก็นะเข่นฆ่ากันพี่น้องที่รักนี่คือนะฮะตราที่สี่นะครับสี่สิ่งนี้ก็นะครับเกิดขึ้นนะครับเราเห็นนะครับในเช้าวันนี้แล้วนะครับสี่ดวงด้วยกันที่ถูกนะครับแกะออก เมื่อเรามาพิจารณาถึงชีวิตของเรานะครับสถานการณ์ในปัจจุบันของเรานะครับนะเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราไม่รู้ว่าพระคำของพระเจ้านะครับ กำลังบอกนะครับนะสิ่งนี้นะครับเมื่อ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เปิดเผยสำแดงให้กับเราได้รู้บางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแล้วเราก็นะครับอยู่ในเวลาก็ผ่านไป สองพัน ปีแล้วนะครับแล้วเราก็ลองพิจารณาพระคำของพระเจ้าก็ได้บอกบางสิ่งบางอย่างนะครับว่าเมื่อมีการแกะตราแล้วนะครับ เรื่องราวต่างๆก็จะดำเนินไปดำเนินไปนะครับจากดวงที่หนึ่งดวงที่สองดวงที่สามดวงที่สี่มาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็นะครับพระคำของพระเจ้าที่บอกกับเราก็เพื่อที่จะเตือนเพื่อที่จะสอนเรานะครับและให้เราสามารถที่จะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นล่วงหน้าและเราสามารถที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับไม่ใช่ด้วยความวิตกกังวลนะครับหรือว่านะ ตื่นตระหนกนะครับแต่ว่าให้เรารู้ว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นและมันนะครับกำลังจะเกิดขึ้นตามนี้นะครับพระเจ้าพระองค์ทรงรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตพระองค์ทรงเปิดเผยให้กับเราได้เห็นบางส่วน แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สิ่งที่พระเยซูต้องการนะครับและพระองค์ทรงบอกสาวกของพระองค์อยู่เสมอนะครับแม้กระทั่งเวลาที่พระเยซูทรงอยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงบอกว่าจงเตรียมตัวไว้ให้ดีจงระวังให้ดีนะครับและให้เราสังเกตนะครับดูว่านะท้องฟ้าเป็นสีอะไรนะครับยังไงเรารู้ว่าเหตุการณ์นั้นกำลังจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือไม่นะครับและความเป็นไปของโลกก็เป็นไปอย่างไร พี่น้องที่รักและเมื่อเรามีโอกาสได้มาดูเมื่อผมได้มีโอกาสได้อ่านได้ใคร่ครวญนะครับก็เห็นนะครับว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมาเราเองก็นะครับเหมือนกับคิดว่าโลกนี้ก็สงบสุขแล้วนะครับไม่มีอะไรแต่ในไม่นานมานี้ใช่ไหมครับเราเห็นเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นนะความสันติสุขในสันติภาพของโลกก็ดูเหมือนว่าคลอนแคลนไปนะถูกทำลายไป เพราะสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับผู้คนในอดีตก็มีความรู้สึกว่านะครับไม่จำเป็นจะต้องนะครับป้องกันตัวเองอะไรเท่าไหร่ไม่มีละสงครามนะครับในสมัยนี้แต่ว่านะครับเราเห็นว่าในเวลานี้ในการเข่นฆ่าในสงครามการต่อสู้ก็ทวีมากขึ้นหลายประเทศก็สะสมอาวุธนะครับอะไรต่างๆนะครับนี่คือสภาพของโลกในปัจจุบันนะซึ่งเรามีโอกาสได้มานะครับเปรียบเทียบดูกับพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสได้ใคร่ครวญได้อ่านนะครับอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับสินค้าราคาแพงนะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความยากลำบากในเรื่องของ การ อาหารนะอาหารการกินก็จะมีราคาแพงมากขึ้นนะครับแต่ว่านะก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับในข้อที่หกนะครับที่บอกว่าแต่เจ้าอย่าทำอันตรายน้ำมันและเหล้าองุ่นผมก็ไม่ทราบว่าสิ่งนี้มันเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเราก็เห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นใน โลกของเราในปัจจุบันนี้นะครับก็ มี อะไรหลายอย่างนะครับที่เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้านะครับเรื่องของพลังงานเรื่องของอะไรต่างๆก็เรานะครับไม่แน่ชัดนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไรและเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่าพระเจ้าให้เราสังเกตให้เราระมัดระวังนะครับแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมอาเมนนะครับพี่น้องและสิ่งเหล่านี้ก็เห็นมันเกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเหมือนอย่างแนวตราดวงที่สี่ที่พูดถึงผู้คนก็จะเสียชีวิตนะครับไม่ว่าจะจากสงครามการต่อสู้การเข่นฆ่ากันการทำลายกันนะครับหรือโรคระบาดนะโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับหรือว่าจิตใจของผู้คนนะครับความอดอยากนะการกันดารอาหารต่างๆเหล่านี้ก็ นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะให้เราเห็นว่าสิ่งนี้ก็เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้านี่คือตราดวงที่สี่นะครับสี่ดวงที่เกิดขึ้นแล้วก็เราเห็นนะครับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่หน้าพระที่นั่งสี่ตนก็ได้ร้องนะครับแล้วก็ ม้าทั้งสี่ก็ได้เข้ามานะครับนำ สันติภาพออกไปแล้วก็เราเห็นสิ่งนี้ก็ โลกนี้ก็ถูกทำลายนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมีโอกาสได้มาดูใน ตราดวงที่ห้านะครับในข้อที่เก้าบอกว่าเมื่อพระองค์แกะตราดวงที่ห้าข้าพเจ้าก็เห็นดวงวิญญาณทั้งหลายที่ใต้แท่นบูชา นะครับ ซึ่ง เป็นวิญญาณของคนทั้งหลายที่ถูกฆ่าเพราะพระวจนะของพระเจ้าและเพราะคำพยานที่เขายึดถือนั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีการแกะตราดวงที่ห้าการกดขี่ข่มเหงนะครับการทำลายนะครับผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ที่เชื่อในพระวจนะของพระเจ้านะครับและเขามีคำพยานนะครับ มีประสบการณ์กับพระเจ้านะครับก็จะถูกข่มเหงและก็ถูกฆ่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือนะเมื่อตราดวงที่ห้าเกิดขึ้นการข่มเหงนะครับคริสเตียนก็จะเกิดขึ้น พี่น้องเราเองก็จำเป็นจะต้องนะครับเตรียมตัวของเรานะครับแล้วก็ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของเราการข่มเหงจะเกิดขึ้นแน่เพราะฉะนั้นนะครับอย่าคาดหวังเพียงแค่ความสะดวกสบายนะครับหรือว่าเรานะครับจะรับพระพรของพระเจ้าอย่างเดียวนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราแล้วก็เตือนเราด้วยเช่นเดียวกันว่าสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็เป็นได้เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่นะครับถูกบันทึกไว้และบอกไว้ล่วงหน้านะครับเป็นตรานะครับดวงที่ห้าที่ถูกแกะและเมื่อเวลานั้นนะครับเขาทั้งหลายก็ร้องต่อพระเจ้านะครับว่าข้าแต่องค์เจ้านายผู้บริสุทธิ์และสัตย์จริงอีกนานเท่าใดพระองค์จึงจะทรงพิพากษาและแก้แค้นต่อคนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกซึ่งหลั่งเลือดของเรา นะครับคริสตชนคนของพระเจ้าก็อาจจะร้องทูลต่อพระเจ้าว่าพระเจ้านะครับอีกนานเท่าใดอีกนานเท่าใดเราจะต้องอยู่ในสภาพนี้นานเท่าใดเราจะต้องถูกข่มเหงนานเท่าใดนะครับผู้คนนะครับมากมายถูกข่มเหงถูกฆ่านะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่นะครับคนของพระเจ้านะครับก็อาจจะต้องเจอสิ่งนี้นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่านะครับในยุคไหนนะครับสมัยไหนนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีการข่มเหงคริสเตียนนะครับเป็นอย่างมากนะครับในตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับคริสเตียนก็ถูกจับถูกขังคุกนะครับคริสเตียนในสมัยแรกก็นะครับถูกโยนให้สิงโตนะครับถูกโยนเข้าไปในโคลิเซียมให้ต่อสู้กับสิงโตด้วยมือเปล่านะครับถูกกักขังนะครับถูกเลื่อยนะครับถูกขังคุกนะครับถูกทรมานก็หลาย คนก็มีนะฮะประสบการณ์อย่างนั้นในอดีตที่ผ่านมาแม้ในนะฮะโลกในปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะครับการที่จะเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าก็เรียกว่าเป็นการเสี่ยงชีวิตเลยทีเดียวนะครับในบางประเทศที่ไม่อนุญาตไม่ยินยอมให้ผู้คนนะครับ มาเชื่อในพระเยซูหรือประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับการข่มเหงก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความยากลำบากนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นและแม้แต่นะครับเราเองก็เช่นเดียวกันขอพระเจ้าช่วยที่เราจะไม่ คิดถึงนะครับเพียงแต่เรื่องของพระพรและความสะดวกสบายนะครับและพระองค์ก็บอกกับเขาพระองค์นะครับในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าแล้วพระองค์ประทานเสื้อคลุมสีขาวแก่พวกเขาแต่ละคน เสื้อคลุมสีขาวการปกป้องของพระเจ้านะครับลักษณะชีวิตนะครับที่ถูกขัดเกลาที่ถูกชำระให้สะอาดที่บริสุทธิ์แล้วนะครับเป็นเหมือนการเป็นเหมือนเสื้อคลุมที่ปกป้องนะครับ ปกคลุมอยู่ในชีวิตของเขาเหล่านั้นนะครับและพระองค์บอกกับเขาว่าให้นะพักต่อไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็จำเป็นจะต้องรอคอยอีกสักระยะหนึ่งนะครับนี่ก็พระเจ้าก็นะให้เราที่เป็นคริสเตียนก็เรียนรู้จักในการที่จะอดทนด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะมันจะนานสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องจำเรื่องราวของโยเซฟได้ไหมครับนะพระเจ้าให้มีความอุดมสมบูรณ์อยู่เจ็ดปีนะครับแล้วก็มีความ กระดานอาหารอยู่เจ็ดปีนะครับแล้วเราก็เห็นในพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะได้เรียนรู้ต่อไปนะครับในเรื่องของนะครับวันเวลานะครับ สัปตะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีเรื่องของนะฮะสามปีครึ่งนะครับสามปีครึ่งหรือว่ารวมเป็นเจ็ดปีก็แล้วแต่นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้พี่น้องได้นะฮะมีอยู่ในใจแล้วก็คิดถึงพระคำของพระเจ้านะครับเมื่อเหตุการณ์ต่างๆนั้นอาจจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นระยะเวลาเจ็ดปีหรืออาจจะเป็นสามปีครึ่งก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ตามนะครับนี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับจนกว่าผู้ร่วมรับใช้และพี่น้องของเขาจะถูกฆ่าเหมือนอย่างพวกเราเหมือนอย่างพวกเขาครบจำนวนนะครับก็มีระยะเวลาหนึ่งนะครับที่พระเจ้าอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับให้คนของพระเจ้าถูกข่มเหงนะครับอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้น และต่อมาในข้อที่สิบสองนะครับ ก็พูดถึงนะครับตราดวงที่หกเมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่หกข้าพเจ้าเห็นแผ่นดินไหวนะยิ่งใหญ่ดวงอาทิตย์กลายเป็นสีดำมืดนะครับเหมือนกับเสื้อผ้า ขนสัตว์ที่ใช้ไว้ทุกดวงจันทร์วันเพ็ญก็กลายเหมือนกับสีเลือดและดวงดาวทั้งหลายในท้องฟ้าก็ตกลงมาบนพื้นดินเหมือนกับต้นมะเดื่อที่ถูกลมแรงพัดจนผลที่ยังไม่สุกหล่นลงมาท้องฟ้าก็หายไปเหมือนกับหนังสือที่ถูกม้วนเก็บภูเขาทุกลูกและเกาะทุกเกาะก็ถูกเคลื่อนไปจากที่เดิม แล้วกษัตริย์ทั้งหลายในโลกพวกคนใหญ่คนโตบรรดานายทหารใหญ่พวกเศรษฐีพวกผู้มีอำนาจและทุกคนที่ ทั้งที่เป็นทาสหรือเสรีชนต่างซ่อนตัวอยู่ในถ้ำและโขดหินตามภูเขาพวกเขาร้องบอกกับภูเขาและโขดหินว่าจงล้มทับเราเถิดจงซ่อนเราไว้ให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ผู้ประทับอยู่บนพระที่นั่งและจากพระพิโรธของพระเมสสโปดก เพราะว่าวันสำคัญแห่งพระพิโรธของพระองค์มาถึงแล้วและใครจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้เล่า เมื่อตราดวงที่ห้าจบสิ้นไปนะครับและมีการนะครับแกะตราดวงที่หกนะเราจะเห็นนะครับเรื่องราวแผ่นดินไหวใหญ่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆก็มืดไปนะครับตกลงมานะท้องฟ้าหายไปนะภูเขาเคลื่อนนะครับเกาะเคลื่อนไปนะครับแล้วก็เห็นบรรดาคนใหญ่คนโตของ ในโลกนี้นะครับที่ คิดถึงแต่ตัวเองนะครับเราก็คิดถึงว่าตัวเองนั้นมีอำนาจนะครับคิดว่าตัวเองเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับต่างก็อยู่ในสภาพที่สะพรึงกลัวแล้วก็กลัวต่อการพิพากษาของพระเจ้าเสียงของพระเจ้านะครับมาแล้วเขาก็อยากจะตายอยากจะซ่อนตัวเองจากพระเจ้านะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการแกะตราดวงที่หกนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับความกลัวก็อยู่ในจิตใจของผู้คนเพราะว่าเขากลัวนะพระพิโรธความโกรธกริ้วของพระเมสสโปดกนะครับนะที่จะมาพิพากษามาตัดสินนะครับ ว่า เขาจะเป็นอย่างไรพี่น้องที่รักนี่คือสถานการณ์นะครับทั้ง หกนะครับเมื่อมีการแกะตราทั้งหกดวงนะครับแต่ว่าตราดวงที่หกนั้นยังไม่จบนะครับจะมีในวันพรุ่งนี้ในบทที่เจ็ดต่อไปนะครับแต่ว่าเราเห็นที่นี่ผู้คนที่ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้เอาพระเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่แล้วคิดถึงนะครับแต่อำนาจในโลกนี้นะครับหลายหลายคนนะครับที่ไม่ได้สนใจพระเจ้าเขาก็จะกลัวต่อการถูกพิพากษานะต่อการลงโทษแต่คนของพระเจ้าควรที่จะรักษาชีวิตของตนให้สะอาดให้บริสุทธิ์อาเมนไหมครับพี่น้องเราจำเป็นจะต้องมีความอดทนนะและยืนหยัดในความเชื่อเพราะเรารู้ว่านะครับพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามขอให้เราพึ่งพาและไว้วางใจในพระเจ้านะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะเราแต่ละคนที่เราจะพร้อมในการที่เผชิญกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดขึ้นในยุคสมัยของเราหรือว่าอีกร้อยปีข้างหน้านะครับหรือว่าอีกพันปีข้างหน้านะผมเองก็ไม่ทราบพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ระบุวันเวลาที่ชัดเจนแน่นอนไว้ตรงนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเรานะครับเราได้สังเกตนะครับและเรียนรู้และเตรียมตัวของเราให้พร้อมอาเมนไหมครับพี่น้องสิ่งที่สำคัญคือไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรขอให้เรามั่นใจและเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและนำพระคำของพระเจ้าไปนะฮะใช้นะครับในชีวิตของพี่น้องต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ